สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆกับ สาวก AMD วันนี้ผมก็ มีทริปเกี่ยวกับโปรแกรม AMD Gesture Controller หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อโปรแกรมนี้ หรือหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินไปแล้ว เพราะเราเคยได้โพสต์ในเพจ ไปแล้ว ส่วนนี้จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการควบคุม control พวกด้วยเมาส์ หรือว่าแทนที่เราไปคลิกต่างๆ แต่เราใช้สั่งการด้วยมือนะครับ โดยจะเพิ่มความสะดวกสบายแบบเวลาเราจะ present งาน หรือว่ากำลังดูหนังอยู่ต่างๆ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปจับเมาส์เพิ่มเสียงลดเสียงไม่ต้องไปจับเมาส์เปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนหน้าสไลด์ เราสามารถใช้มือโบกสะบัดไปมาได้ โดยวันนี้ผมจะมาสอน ตั้งแต่การโหลดและติดตั้งพร้อมวิธีการใช้งานนะครับ ขั้นแรกง่ายๆเลยครับ เช่นเดิมเข้าไปที่เว็บไซต์ Google ครับผม ก็พอได้เว็บ Google มาให้พิมพ์คำว่า AMD ค้นหาเข้าไปนะครับ ก็จะเจอดาวน์โหลด Driver AMD ให้คลิกเข้าไปครับผม ก็พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นตรง Automatic Detect and Install Your Driver นะครับ ในส่วนนี้ก็ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับผม ก็ดาวน์โหลดจะโหลดมาตรงนี้นะครับ พอ ทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นปุ๊บ เราจะได้ไฟล์ตัว Auto Detect ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทำการ run โปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ โดยการดับเบิลคลิก ก็กดตกลงไป ตัวโปรแกรมก็จะ โชว์สเปคเกี่ยวกับตัวเครื่องเราตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็อย่างของผมอันนี้ใช้เป็นตัวโน้ตบุ๊ก ผมขอบอกกันว่าคนที่จะใช้ตัว Gesture ตัวนี้ เครื่องคอมของคุณต้องมี กล้องเว็บแคมนะครับ เพื่อทำการดูท่าทางของเราได้ ก็กดตกลงไปครับ หน้าต่างหน้าตาโปรแกรมตัวนี้ก็จะมาจริงๆแล้ว หน้าต่างตัวโปรแกรมตัวนี้ จะทำได้หลายอย่างครับอย่างเช่นการดาวน์โหลด driver การ์ดจอตัวนี้อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วไปก็สามารถดาวน์โหลดได้แต่วันนี้ผมจะมาเล่นเกี่ยวกับ AMD Gesture Control ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้คลิกไปที่ดาวน์โหลดเพื่อทำการดาวน์โหลด ตัวโปรแกรมมาติดตั้งนะครับในส่วนนี้ก็ รอมันทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็ถ้าดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวผมจะมาต่อตรงนี้ขอปล่อยอนุญาตให้ดาวน์โหลดนะครับผม ครับ หลังจากที่ตัวโปรแกรมดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับมันก็จะเด้งมาหน้าต่างนี้อัตโนมัติเป็นหน้าต่างกับเกี่ยวกับการ setup ตัวโปรแกรมนะครับก็ให้ทำการกด ยอมรับปุ่มนี้นะครับเพื่อทำการกด install เพื่อทำการติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับก็ตรงนี้ก็กด install เข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ทำการติดตั้งตัวโปรแกรมครับ ส่วนนี้ก็รอแค่แป๊บเดียวครับไฟล์ตัวโปรแกรมไม่ใหญ่มากแต่ความสามารถและฟีเจอร์นั้นเยอะมากครับ หลังจากทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับก็กด finish นะครับพอกด finish ปุ๊บก็จะทำการรันตัวโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนหน้าต่างนี้ก็ปิดไปเลยก็ได้ครับผม ก็ส่วนนี้ ตัวโปรแกรมจะรันอยู่ ตรงมุมนาฬิกาด้านขวาล่างนะครับอย่างตรงนี้ก็จะมี การเด้งมาแล้วเพื่อ เปิดตัวโปรแกรมนะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะสามารถใช้งานพวกตัว ฟังก์ชันต่างๆของ AMD Gesture นะครับเกี่ยวกับระบบ การที่โบกมือไปมาเพื่อใช้ฟังก์ชันขยับแทนเมาส์นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาลองดูลูกเล่นตัวโปรแกรมกันครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับจะเป็นรูปมือ อยู่ตรงมุมนี้นะครับ ก็คลิกขวาตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เลือก ฟังก์ชันนี้นะครับ คลิกเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การตั้งค่าการใช้งานตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ ว่าจะให้เปิดใช้กับหน้าต่างไหนได้บ้างอย่างเช่นหน้าต่าง Internet Explorer อะไรต่างๆนะครับว่าจะให้ใช้งานอะไรต่างๆได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับตั้งโหมดประหยัดพลังงาน ก็เวลาไม่ใช้งานมันจะทำการ ปิดกล้องเปิดกล้องนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแจ้งเตือนเวลาใช้แอปพลิเคชันบน Windows หน้าต่างต่างๆนะครับ ต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับ การสอนวิธีการใช้งานนะครับ ในตัวโปรแกรมตัวนี้ ผมจะไม่สอนวิธีการใช้งานมาก จะสอนเกี่ยวกับการตั้งค่า เพราะตัวโปรแกรมมี ส่วนของโหมดติวเตอร์ให้แล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ ส่วนนี้ ตัวโปรแกรมจะมีการบอกเกี่ยวกับวิธีการใช้งานพร้อมตัวอย่างภาพบุคคล อย่างเช่น อันนี้ สอนวิธีการเลื่อนหน้าสไลด์ไปมานะครับ ก็คือง่ายๆครับ แค่ให้ทำการโบกมือสะบัดไปมา อย่างอันนี้ผมลองโบกดูก็เด้งขึ้นนะครับ ไม่ยากครับเกี่ยวกับการใช้งาน ข้อจำกัด มีแค่เราต้องตั้งกล้องให้ตรงหน้าเราพร้อมกับมีแสงสว่างที่เพียงพอเพื่อให้กล้อง สำรวจท่าทางของเราในการโบกสะบัดไปมาต่างๆได้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้ตัว โปรแกรม AMD Gesture ได้นะครับ ถามว่ามีฟังก์ชันในการใช้งานหน้าไหนบ้าง ก็จะมีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น ปรับ เพิ่มเสียง ปรับลดเสียงนะครับ ในส่วนนี้ก็ใช้มือแค่กำมือไปมาลากไปมาก็จะสามารถปรับเสียงได้ หรือจะปิดเปิดเสียงก็ให้ทำท่าเหมือนเสียงเงียบ หรือ เราอยากเกี่ยวกับ เล่นหนัง เลื่อน track เปิดเมนู track มาต่างๆ ในส่วนนี้ก็มีการสอนนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่า setup กล้อง นะครับ ก็อยู่ในโหมดนี้ ก็คลิกขึ้นมา กด next ไปเพื่อที่จะทำการตั้งหน้าของเราให้ตรงกับตัววงกลมสีแดงนะครับ ก็ไม่ยากครับผมส่วนนี้ให้เพื่อนๆลองไปเล่นดูครับ ตัวโปรแกรมฟรีสำหรับเพื่อนๆชาว AMD ทุกๆคน ไม่ต้องเสียตังค์แค่ใช้ CPU AMD หรือการ์ดจอ AMD แล้วมีกล้องเว็บแคม ก็สามารถใช้งานได้ทันทีครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ